สวัสดีครับ มีรถ สวยๆครับ สวยครับคันนี้สวยครับ สวยทั้งคู่เลยครับ ถึงจะเป็นโครงเข็นมันก็สวยนะครับ <laughs> Yamaha RXZ ครับ โครงเข็นนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ 089 479 1684 ครับ พงษ์ลำลูกกานะครับ มาก่อนก็เลือกก่อนนะครับ คันนี้นะฮะดูทีละคันนะครับ ชอบก็มาจัดได้เลยนะครับ ยังมีอีกหลายคันให้เลือกชมนะครับ กดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ3,500ก็มีนะครับ มีทั้งเล่มและชุดโอน มาก่อนก็มาเลือกก่อนนะครับ เข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ ส่วน2คันนี้ 2,500 บาทครับ ชอบก็มาจัดได้เลยนะครับ สายปั้นนะฮะ ไม่ควรพลาดนะครับ คันแรกนะครับ คันแรก รถอยู่ลำลูกกาคลอง5นะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามต่อรองราคากันได้ครับ มีคันที่2นะครับ ย้ำนะครับ 089 479 1684 ครับพงษ์ลำลูกกานะครับ ชอบคันไหนก็เข้ามาดูแล้วก็ แคปหน้าจอบอกได้เลยนะครับ สายปั้นไม่ควรพลาดนะครับ จะมาถอดอะไรขายก็ ซื้อไปก็จัดได้เลยนะครับ แต่ขอขายยกคันก่อนนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีนะครับ 089 479 1684 ครับพงษ์ลำลูกกานะครับ ชอบก็มาจัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ